ของสรรพคุณต่างๆนะคะของตะวันเดือนนะคะแน่นอนว่าเราจะเห็นผลจริงๆได้ก็ต่อเมื่อมีคนใช้จริงนะคะและแน่นอนว่าถึงแม้จะเป็นเรื่องของผิวพรรณแต่ว่าเรื่องของทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายก็ต้องใช้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยกับคุณสนองบุญสิงห์ก่อนเลยค่ะคุณ
ครับ
ครับผม
สนองคะ
ครับผม
เราเคยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของตะวันเดือนมาตัวไหนบ้างคะที่เราแบบใช้เป็นประจำเลยคะ
ใช้เป็นประจำก็คือนางแซงฟ้าทะลายโจรนมข้าวนะครับ
โอ้เกือบทุกตัวเลยนะคะ
ครับเพราะผมใช้มา4 ปีแล้ว
โอ้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะอยากให้คุณสนองเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับผม แต่ก่อนก็มีปัญหาเรื่องราวเกี่ยวกับหน้าเหี่ยวนะครับหน้าเหี่ยวถุงใต้ตาใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ
อืม
หน้าเราเนี่ยบอกเลยว่า <coughs> ริ้วรอยเต็มหน้าผากอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
คือผมใช้ไปใช้มาทำไมสมุนไพรตัวนี้มันดีจังเลยแรกๆผมไม่รู้จักคุณลุงแดงก็ใช้ไปใช้มาทำให้เราหน้าเราเด็กใครๆก็บอกว่าผมไปฉีดหน้ามาโน่นนี่นะ
<laughs>
คือผมบอกเลยว่ามันประทับใจอะนะ
ค่ะ
ประทับใจในสมุนไพร ทั้ง4สูตรนั่นแหละผมใช้ทั้ง4สูตรนั่นแหละแต่3สูตรนี้จะใช้เยอะกว่าเพื่อน
อืม
เพราะมันตอบโจทย์คือเรื่องราวเกี่ยวกับ รอยเหี่ยวกระติ่งเนี้ยต่างๆนี่ก็หายไปหมดเลยนะครับผมื
ค่ะ อ ม
นี่คือผลลัพธ์ผมเนาะ
ค่ะ
ครับ
แล้วตอนแรกที่เราตัดสินใจมาใช้ตะวันเดือนเนี่ยค่ะคือมันเป็นสมุนไพรทำไมตอนนั้นเราถึงได้เลือกมาใช้สมุนไพรแทนที่จะไปใช้ผลิตภัณฑ์ตามตลาดอื่นๆคะ
อ๋อก็คือวันนี้นะครับก็คือ เราเคยใช้แบรนด์ ตามท้องตลาดก็คือราคาหลักแตะหมื่น
ค่ะ ก็เคยเหรอคะโอ
เคยมา
้
ก็คือศึกษาเรื่องสมุนไพรมาด้วยแล้วก็มา search ดูทางอินเทอร์เน็ตก็มาเจอตะวันเดือนก็เอา
อืม
ซื้อมาลองใช้ก่อน
ค่ะ
ใช้ มาใช้ลองดู
ค่ะ
นะครับผมก็ ผลลัพธ์ก็ตามที่เห็นแหละก็คือว่าอีก3 ปีก็จะรับเบี้ยยังชีพแล้วนะครับแต่หน้าตา
อืม ยังดูแบบ
ก็ตามที่เห็นครับ
ค่ะโอ้โฮหน้าตาสดใสมากเลยนะคะเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าสมุนไพรไทยนะคะอย่างที่บอกว่าแทบจะไม่มีส่วนผสมอย่างอื่นๆที่เป็นสารเคมีนะคะก็เลยทำให้มันดีต่อสุขภาพเราด้วยนะคะ